Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ แต่เขาใส่ชุดไฟ น่าจะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะโครงสร้างเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ อ่าไม่ว่าจะ S หรือ R ก็ตอนนี้เรามาเล่นคลิปกันก่อนนะครับ กล่องเดิมมันอาจจะเสียไปแล้วนะครับ ก็เลยใส่กล่องมีโอคลิปสั้นลงไปให้ดูแล้วนะครับ ก็เลยเราจะยิงใส่กล่อง Honda Dash นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ใส่กล่อง Dash ได้หรือไม่นะครับ อันดับแรกนะครับ ไฟที่ขึ้นมามีสี่เส้นนะครับ ดูเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ มันจะมีแสงสว่างเราจะมีอยู่สีขาวกับสีเหลืองนะครับอ่าสีเหลืองกับสีขาวเราน่ะนะ เส้นนี้จะขึ้นมาไดโอดนะครับ เห็นไหมมันจะทะแยงกันนะครับ ไดโอดก็จะทำหน้าที่แปลงกระแสไฟสลับเป็นกระแสไฟตรง เพื่อมาเลี้ยงระบบไฟตรงนะครับ เข้าแบตเตอรี่ขั้วบวก เข้าแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ แล้วก็นำไปใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟจุดระเบิดไฟต่างๆนะครับนะ เอาเอาจุดระเบิดกันเลยนะครับ แปลงใส่เรียบร้อยกล่องแดดมีด้วยกันอยู่สี่เส้นนะครับ นะสี่เส้นมีอะไรบ้าง เอา pulser เลยนะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงินเหลืองนะครับ ก็จะต่อเข้า pulser ของเขานะครับ น้ำเงินก็ต่อเข้าน้ำเงินอ่าโอเค น้ำเงินเหลืองต่อเข้าน้ำเงินเหลืองไป หลังจากนั้นเขียวนะครับของกล่อง ต่อเข้าเขียวนะครับ เป็น pulser นะครับ ตัวนี้เป็น pulser โอเค เสร็จแล้วเหลืออยู่สองเส้นนะครับ สายดำแดง สายดำแดงนี้เป็นไฟเข้า ดี ซี นะครับ กล่องแดดเราเป็นกล่อง ดี ซี ก็ยิงไฟจาก นะครับ แผ่นชาร์จหรือไดโอดของเรานะครับ เข้ามาเลย นะครับ เส้นสีแดง ก็ครบแล้วก็จะเหลือไฟไปเลี้ยงคอยนะครับ ไฟไปเลี้ยงคอย หลังจากนั้นก็จะต่อเข้าไปยังที่คอยนะครับคอยนะครับนี่คอย ไฟเลี้ยงคอยผมก็จะต่อเข้าไปนะครับ ปั๊บเข้าไปที่คอยแล้วลองมา สตาร์ทกันเลยจะเหมือนกันไหมกับกล่องมีโอเบื้องต้นเราใส่กล่องมีโอไปแล้วสตาร์ทติดง่ายมากเลย บิดตึ้มตึ้มตึ้มนะครับ แต่ว่า รอบปลายไม่ได้เลยนะครับ รอบปลายไม่ได้ เพราะว่าแถบไฟเขาไม่ได้กันองศามันไม่ได้กัน ไฟมันอาจจะสุดเร็วนะครับ จุดเริ่มต้นมันได้นะครับหาแถบมันสั้นหรือมันยาวเกิน ค่อยมาพิจารณากันต่อไปอ้าวเรามาสตาร์ทกันเลยว่า นะครับเครื่อง Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นี้ใส่กล่อง Honda Dash แล้วจะสตาร์ทติดไหมเร่งขึ้นไหมน่ามาดูกัน อ่า ถอยถอย ปึ๊บ ติดไหมเอ่ย ติดหรือจะดับ จะวูด อ่าโอเคต่อให้ดีแล้วก็ ลองสตาร์ทลองดูครับ อ่าระบบกลไกคลัตช์มันไม่เกาะดีเท่าไหร่นะครับเขาประกอบเครื่องมาไม่ดีอันนี้เรามาแก้ไฟให้เขา นะครับจะหาวิธีแก้อยู่ แน่ สตาร์ทง่ายอยู่แต่ระบบเครื่องกลไกการเกาะของเครื่องยนต์มันไม่เท่าไหร่ มาดูว่ามันเร่งขึ้นไหมนะครับ ไม่ได้นะครับมันตบตบอยู่นะ สรุปคือไม่ได้นะครับ อ่าใครคิดที่จะต่อกล่องแดดแล้วแรงไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ขอมาจัดให้ กล่องเดิมต่อยังไงกล่องเดิมมัน เขาให้มานะครับชุดไฟ นะครับเขาแก้มาเละมาหมดแล้วนะครับเขาใส่อะไรมาไม่รู้ เรากำลังแก้ก่อนที่จะแก้เราอัดคลิปให้ดูก่อนว่า ที่แท้ก็คือไฟกล่องนี้มันเสียแล้วนะครับมันเสียแล้ว เราไม่มีกล่องรอง พอไม่มีกล่องรองเรามาใส่กล่องแดด ชุดพัสเซอร์ดีนะครับใส่กล่องมีโอได้สตาร์ทติดง่ายเร่งรอบปลายไม่ได้นะครับ นะใส่กล่อง Honda แดดเข้าไปมันก็เร่ง ไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่า โอเคหลังจากนั้นเราค่อยดูคลิปต่อไปว่า เครื่องนี้นะครับจะเป็น S หรือ R นะครับเรายังแก้ยังไม่มีกล่องให้ลองนะครับ นะครับกล่องให้ลองถ้าได้กล่องมาแล้วก็จะลอง test แล้วก็จะรีวิวนะครับระบบไฟ ให้ดูแต่ตัวนี้รีวิวหลักๆ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็น S หรือ R ใส่กล่องแดดเร่งไม่ขึ้นนะครับ ใส่กล่องมีโอคลิปสั้นลงไปเมื่อกี้ สตาร์ทติดเฉยเลยนะครับเร่งรอบปื้นปื้นปื้นรอบดีแต่ดึงขึ้นรอบปลายเกินครึ่งคันเร่งไปแล้ว บิดวอดเลยครับวอดวอดวอด โอเควันนี้เพียงเท่านี้กันก่อนสวัสดีครับ